ค่ะ
รางวัลที่สองวิชาบ้าง
รางวัลที่2ค่ะมีรถจักรยานยนต์
ของผมรางวัลที่1เลย
เดี๋ยวให้อาบอกเลยคืออะไรฮะ
รถกระบะครับ
รถกระบะ
อะไรครับกระบะอะไรครับอา
อีซูซุ
อีซูซุจำนวน ตั้ง1 คัน
โอ้โห
1 รางวัล
เยอะแล้ว
ส่วนรถจักรยานยนต์
ไม่มีฮะ
มี10 รางวัลเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าใครขนกลับไม่ได้อาเด่นบอกว่าที่บ้านก็มีที่จอดอยู่
ยังมีครับเพราะรถเก่าเขายึดไปหมดแล้ว
ค่ะเดี๋ยวให้ไปแต่ล้อรถก็เอาไว้
ใช่ครับ
จอดไปเลย
อย่างที่บอกแล้วนะครับศิลปินเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่ามีทั้งช่อง7ช่อง3นะครับ
ค่ะ
Exact แน่นอนไม่พลาดนะครับ
ค่ะ
ใครเป็นแฟนๆ Exact นะครับวันนี้บอกเลยนะครับมีแกงส้มนะครับฮั่นกั้งปุ๊บไนกี้และน้องบิวมาด้วย
ว้า
โอ้โห
วบิววรรณรสใช่ไหมคะ
มากันยกค่ายเลยนะครับเตรียมตัวมาพบกับศิลปินดังๆเหล่านี้ได้เลยในงานไทยรัฐที่นี่ที่เดียว
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับว่าทุกปีวันที่10 ธันวาคมจำไว้แม่นนะครับ
ครับ
เราไม่อยู่เราต้องสั่งลูกสั่งหลานไว้เองต้องไปให้ได้นะ
ใช่นะครับที่เรียกว่าเป็นงานที่เรียกอบอุ่นนะครับวิชาเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะไฟสะสมมาอบอุ่น
เป็นพี่ๆน้องๆไม่ใช่ผมหมายถึงความอบอุ่นของพี่ๆน้องๆชาวเอเย่นไทยรัฐ
ไม่ใช่เหรอคะ ใช่แล้วมากันทุกปีจากทั่วทุกสารทิศค่ะที่มากันเพราะอะไรคะ
จากทั่วประเทศครับ
โอ้ อีก30 วันตายแล้ว ปากนี่เสียจริงๆเลย
ครับแหมวันนี้นะครับวันนี้ไม่มีอะไรมาแจกให้พวกเราบ้างเหรอฮะ
ค่ะ
มีครับ
ทุกคนเนี่ยเขามีสิทธิ์ได้ทองกันวันนี้อาเอาทองมาแจกพวกหนูไหม
เอาดีกว่าเอางี้ดีกว่าผมแจกเงินสดดีกว่า
นี่
นี่ผมเป็นคนแบบนี้แหละครับ
ใจกว้างนะ
ค่ะ
ให้ทำไงให้
รีบรับรีบรับเลย
ให้ดูว่าผมมีเท่านี้
โอ้
เหม็นนะเหม็น
นึกว่าให้หวยให้ดูแบบเลขบนธนบัตรเฉยๆ
โธ่
โถ่เอ้ยนึกว่าจะให้จริงนะครับ
เขาบอกว่าเขามีปุ๋ยแจก
ครับ
ปุ๋ยไม่ลองไม่รู้ เวลานี้ทำไม่ทันเลยครับ
เดี๋ยวขอเก็บค่าไทยอินโฆษณาด้วยนะฮะ
โอเค
ไม่มีทางตอนป้ากำพลอยู่เนี่ยป้ากำพลเอาบินผมไป เป็นไทยรัฐเลย
อ๋อ
ครับ ท่านอุดหนุนผมขนาดนั้นน่ะคิดดูดิภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
ครับ
นะครับก็ถือได้ว่า
ใช้เพื่อให้ความสะดวกแก่มนุษย์มากยิ่งขึ้น สังคมข่าวสารก็ก้าวไปสู่ยุคดิจิทัล เราจึงต้องปรับตัวเพื่อก้าวให้ทันโลกและทันต่อความต้องการของผู้คน วัน ไม่ว่าโลกแห่งข่าวสารและเทคโนโลยีจะก้าวไปเร็วแค่ไหน คุณก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งการอ่านไทยรัฐ search ไทยรัฐออนไลน์ และดูไทยรัฐทีวี นี่คืออีกย่างก้าวที่สำคัญที่เราจะร่วมก้าวเดินไปด้วยกัน 65 ปีแห่งความผูกพันมั่นคง ของครอบครัวไทยรัฐ การก้าวสู่มิติใหม่ อ่าน search ดู กับไทยรัฐ
ค่ะ ขอสวัสดีทุกท่าน วันที่ 10 ธันวาเป็นวันที่ดิฉันและคณะผู้บริหารไทยรัฐทุกคนตั้งหน้าตั้งตาคอย เพราะเป็นวันที่พวกเราจะได้มีโอกาสอันดีที่จะได้พบปะสังสรรค์กับท่านผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศ เรามีวันนี้เพียงปีละ ครั้งเท่านั้นนะคะ ดิฉันลองลำดับเหตุการณ์หลังจากที่เราได้พบปะกันเมื่อ 10 ธันวาปี ที่ผ่านมา ได้มีความ เปลี่ยนแปลงในหลายสิ่งหลายอย่าง ไทยรัฐเราเองก็อยู่ในกระแสของความเปลี่ยนแปลง หลังจากที่เราได้ทำหนังสือพิมพ์ออกจำหน่ายตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคือคุณกำพลวัชรพล เรื่อยมาถึง 64 ปี เราก็ได้ขยายกิจการ ข่าวด้วยการเปิดบริการเผยแพร่ข่าวสารบ้านเมืองทางไทยรัฐออนไลน์ และขายข่าวสั้นๆที่เรียกว่า SMS ที่เน้นข่าวการเมืองข่าวภูมิภาคและข่าวบันเทิง กิจการของเรา เข้มขึ้นในรอบปีที่ผ่านมา โดยเราได้เปิดสถานี โทรทัศน์ ไทยรัฐทีวี เมื่อเดือนเมษา และเป็นที่น่าภาคภูมิใจที่รายการของไทยรัฐทีวีของเราได้รับความสนับสนุนจากผู้ดูมากขึ้นอย่างรวดเร็ว เรามีวิธีการนำเสนอด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ภายใต้ คำสำคัญว่า คิดต่างอย่างเข้าใจ ทั้งนี้ก็เพื่อจะให้ประชาชนได้รับความบันเทิง ไทย และข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วจากไทย มาถึงวันนี้เป็นปีที่ 65 ของการออกกำเนิดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เราอาจกล่าวได้ว่า ปีที่ 65 อ่าน search และดูจากไทยรัฐ หมายความว่าเรามีบริการบันเทิง และบริการข้อมูลข่าวสารที่ครบวงจร ที่ท่านสามารถอ่านข่าวจากไทยรัฐ search ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ และดูข่าวที่รวดเร็ว Quick Search จากไทยรัฐทีวี ท่านผู้เกียรติทั้งหลายครับ การชุมนุมพบปะสังสรรค์กันในค่ำคืนนี้ ดิฉันขอให้ท่านได้สนุกสนานกับรายการบันเทิงและอาหารอร่อยๆที่เราจัดมาให้ และขอเชิญไว้ล่วงหน้าว่าเราจะต้องมาพบกันอีกในวันที่
ฉันกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ มีใครอยากเต้นขึ้นมาเต้นกันได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3แล้วหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดา จะคิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายและสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่ว่าคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บอกหูเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บไปฝันแล้วกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามี10 ข้อจะเขียนถึงความสงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี10 หน้ากระดาษ A4 คงอยู่ใจนี้ for you ขอให้มือหน่อยค่ะ เฮ้ ดี อยากร้องไหม ร้องเป็นเปล่า พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลง แต่นี่หวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู ว้าว ขอบคุณค่ะ บอกหูเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บไปฝันแล้วกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามี10 ข้อจะเขียนถึงความสงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี10 หน้ากระดาษ A4 คงอยู่ใจนี้ for you เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
ดีมากเจอกันทุกปีเลยใช่ไหม ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่ความสุขนะคะ ขอเสียงปรบมือให้คิมเบอร์ลี่หน่อยค่ะ
โอ้โหดีมากเลยมุมนี้ ดีมากเลยมุมเนี้ย
ท้ายแล้ว
ต่อไปมาปีหน้าก็เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ นี่ก็เจอกันเป็นปีที่ 4 แล้วเนาะ ก็วันนี้อยากจะเจอกับใครต่อนะคะ อยากจะเจอกับใครคะ บอยปกรณ์ไม่ใช่ค่ะ
พี่แพนเค้กใช่ไหม
<laughs> บอยปกรณ์มาด้วยเหรอ
พี่แพนเค้กผมเจอที่สยามกีฬา
ก็ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ ก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year สำหรับทุกคนขอให้ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้สนุกกันนะคะในคืนนี้ พบกับพี่ไมค์พิรัตต่อเลยนะคะ
พี่ไป สยามกีฬาไหมอะ
ขอเสียงหน่อยค่ะให้พี่ไมค์ค่ะ
ผมไปสยามกีฬาเมื่อเช้าเจอพี่แพนเค้ก
เออ
พี่แพนเค้ก
ช่วยกันร้องหน่อยนะ แกแล้วช่วงนี้ผมขาว
พี่แพนเค้กครับ
Oh baby I think I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ
พี่แพนเค้กร้องเพลงดู
You are the one, yeah อยากให้เธอได้เข้าใจ
พี่แพน พี่คะพี่แพนเค้กไปงานสยามกีฬาเมื่อเช้านี้
อย่างนี้ตลอดไป เธอนั้นทำให้ฉันนั้นรู้ข้างใน
เฮ้ยพี่แพนเค้ก
ตอนเวลาที่เธอหันมาที่ฉัน Oh, oh, can you give me a smile You know เธอทำให้ฉันต้องหวั่นไหว Yeah. Hey! อยากบอกกับเธอว่าเธอน่ารักทำไง แต่ฉันมันคงไม่ดีพอสำหรับเธอ Oh, oh อยากจะให้เธอเข้าใจ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะรับมันเอาไว้ Yeah, oh baby I think that I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one, yeah. อยากให้เธอได้เข้าใจอย่างนี้ตลอดไป Oh baby I โอเพลงนี้อะไร Oh baby.